สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าแอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson Street Bob นะคะลูกค้าคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้มีดีที่เลขไมล์นะคะลูกค้าเลขไมล์ของคันนี้ค่ะเพียง หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Softail Street Bob คันนี้สเปคของตัวรถนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้า คันนี้สเปค MLY นะคะเป็นรถที่ผลิตเดือน เจ็ด ปี สิบเก้า ค่ะ โมเดล FXBB นะคะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand ค่ะ Milwaukee แปด หนึ่งร้อยเจ็ด Cubic หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ตัวรถนะคะเป็นสีดำเงา Vivid Black ค่ะ เป็นสีดำเงาไม่มีลวดลายเลยนะคะ มีเพจ Harley Davidson ติดที่ด้านข้างของถังน้ำมันค่ะ คันนี้ค่ะลูกค้า จุดขายของเขาเลยคือเลขไมล์นะคะ หนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คันนี้ไม่ใช่รถ demo นะคะ เลขไมล์น้อยกว่ารถ demo อีกค่ะลูกค้า คันนี้นะคะเป็น รถนะคะ ที่เจ้าของออกศูนย์กิโลนะคะ จากศูนย์ค่ะ แล้วก็ขี่ไปเพียง หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สภาพไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สภาพคือน้องๆป้ายแดงนะคะ สายเฟอร์นิเจอร์เลยค่ะคันนี้นะคะ สายจอดที่แท้ true ค่ะ ของแต่งที่ตกแต่งมาเพิ่มเติมก็จะมีกรองที่เป็น Screamin Eagle นะคะ ก็จะทำให้ รับอากาศได้ดีกว่ากรองเดิมนะคะ นี่นะคะลูกค้า แอดมินให้ดูยางนะคะ อันนี้เป็นยางเดิมติดรถปี หนึ่งเก้า นะคะ ให้ดูค่ะสีที่แต้มมานะคะ กับยางนี่คือยังไม่หลุดออกเลยนะคะ ลูกค้า แน่นอนค่ะว่าคันนี้เลขไมล์แท้แน่นอนรับประกันให้เลยนะคะ เส้นกลางยางทุกอย่างให้ดูหนวดค่ะ นี่ค่ะ ยางนะคะเป็นสัปดาห์ที่สองของปี หนึ่งเก้า มอกที่ติดอยู่ตรงยางนะคะ ยังไม่ลอกออกเลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะให้ดูนี่นะคะ ดูแผงค่ะ ถ้ารถที่ใช้งานไปพอสมควรนะคะ แผงตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ใส่กาดนะคะ ก็จะเป็นรูๆตามการใช้งานนะคะ แต่ดูคันนี้ค่ะ ยังกริบเหมือนรถใหม่เลยค่ะ ไฟหน้าเดิมนะคะ แอล อี ดี เอช ดี นะคะ ตัวแฮนด์ก็เป็นแฮนด์เดิมค่ะ ครอบโช้คหน้า เอช ดี นะคะ รถเดิมๆ สภาพเนียนกริบค่ะ คันนี้สภาพไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ รถปี หนึ่งเก้า เลขเกียร์ หนึ่งเก้า ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ สวยๆนะคะ คันนี้ เนียนๆค่ะ เนียนจัดเลยนะคะ สภาพค่ะ แผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างใส่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูยางหลังค่ะลูกค้านี่ค่ะ ให้ดูผ้าเบรกนะคะ ดูจานค่ะ สมเหตุสมผลแน่นอนนะคะสำหรับรถเลขไมล์ หนึ่งพัน กิโลนะคะ คันนี้รับประกันไมล์แท้แน่นอน ไม่ล้มไม่ชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบรถใหม่นะคะไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าถ้าพลาดคันนี้ไปหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ Street Bob ปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะลูกค้าสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ